ครับ บ่าวภูไท สอยอครับ วันนี้ผมพามาดู มาอัปเดต ที่ผมมาติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เป็น ปั๊มน้ำนะครับ วันที่
8
8 เดือน 7 นะครับ
กรกฎา
กรกฎา 2566 นะครับ ที่ผมมาติดตั้ง ระบบเดิมของแกก็น้ำมันไม่แรงนะครับ ในส่วนของทุเรียนที่แกปลูกทุเรียน บางท่านอาจจะเห็นคลิปผมที่ลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมมาอัปเดตนะครับ จะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ
แม่ปัญญา
นี่ครับ ปั๊ม บัตเลตนะครับ หอยโข่ง 2 นิ้วแรงครึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ผมติดตั้ง ทีนี้เรามาดูต้นทุเรียนกันนะครับ จากที่ผมเคยทำคลิปไป ตามผมมาเลยครับ หนู สภาพทุเรียน ต้นทุเรียน โอ้ สุดยอดเลยครับ ฟอร์ม ทุเรียนอายุ 2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
2 ปีกว่านะครับ ต้นนี้เป็นหมอนทองนะครับ สภาพต้น จาก ถ้าใครได้เห็นคลิปผมนะครับ ก็
ให้มาเปรียบเทียบดู
เปรียบเทียบ ดูคลิปที่ผ่านมาของผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ผมมาอัปเดต มาปรับระบบน้ำใหม่นะครับ ต้นทุเรียนก็ประมาณนี้ โอ้ ถือว่าใหญ่ตัวมากครับ โคนต้นใหญ่ขึ้นนะครับ สภาพดิน ดีขึ้นนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ
นี่ศัตรูของศัตรูพืชแม่ทำกับดักนั่นนะ
นี่ศัตรูพืช
เพิ่งเห็น
อันนี้น่าจะเกิดจากการใส่ปุ๋ยหนักเกินไป นะครับ ทำให้ใบไหม้ นี่ต้นที่ไปได้นะครับ อายุ 2 ปี โอ้ สวยงามเลย ตัวที่ผมมาแต่งกิ่งให้ นะครับ โอ้ ต้นใหญ่มาก นะครับ ต้นใหญ่มาก นี่ เห็นไหมครับ ต้นเรียน ก็ถือว่า ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ใช้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ